ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ความน่ากลัวของพลังเขี้ยว หันเซินใช้ฝักดาบป้องกันกรงเล็บที่เข้ามา และแรงกระแทกอันรุนแรงก็ส่งเขากระเด็นออกไป หันเซินหมุนตัวกลางอากาศเพื่อลดแรงกระแทกและกลับลงพื้นได้อย่างงดงาม แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังกระอักเลือดออกมา วิกในร่างซีโนเจเนอิกแข็งแกร่งกว่าดยุกร็อกฟอลมาก ก่อนที่หันเซินจะได้ตั้งตัว วิกก็กระโดดเข้าหาเขาหลายครั้ง พร้อมกับกรงเล็บทั้งสิบที่คมราวกับใบมีด พวกมันพุ่งเข้าใส่หันเซินด้วยความเร็วสูงพร้อมกับถูกเสริมด้วยพลังมารนภา พลังของหันเซินตามลำพังไม่พอจะต่อกรกับวิกที่กลายเป็นซีโนเจเนอิกได้ ดังนั้นเขาจึงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อหลบหลีกการโจมตีที่เข้ามา อีซาจะไม่คิดจะเข้ามาช่วยหรือยังไง หันเซินตะโกนขึ้นมา อีซายิ้ม ข้าบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ามีเรื่องที่ข้าจำเป็นต้องขอให้เจ้าช่วย นี่ก็คือเรื่องที่ข้าพูดถึง ข้าเชื่อว่าเจ้าจะรับมือกับมันได้ ข้าจะไปรอเจ้าอยู่ข้างใน ส่วนฟันกระต่ายพวกเราจะแบ่งกันไปคนละอัน เมื่อเจ้าจัดการกับมันได้แล้ว ก็มาเอามันไปจากข้า หลังจากนั้นอีซาก็หยิบฟันทั้งสองของกระต่ายขึ้นมาและเริ่มเดินข้ามสะพานไป น่าแปลกที่เมื่ออีซาเดินข้ามสะพาน มันกลับไม่มีของเหลวระเบิดขึ้นมา อีซาสามารถเข้าไปหาลูกคริสตัลได้โดยไม่มีปัญหาอะไร ข้าเองก็คงช่วยเหลืออะไรเจ้าไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นข้าคิดว่าจะล่วงหน้าไปก่อนนะ ปีกเหยี่ยวกัดฟันและเดินข้ามสะพานตามอีซาไป ปีกเหยี่ยวเดินตามรอยอีซาไปอย่างระมัดระวัง ซึ่งเขาก็ไม่ได้โดนของเหลวที่เหมือนกับนมระเบิดใส่เช่นกัน และเมื่ออีซากับปีกเหยี่ยวไปถึงลูกคริสตัล พวกเขาก็หายเข้าไปข้างใน หันเซินไม่ได้ประหลาดใจอะไรกับการกระทำของเธอ หันเซินเกือบจะฆ่าเธอมาแล้วหนหนึ่ง และเขาก็ยังเอาฝักดาบที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของอาวุโสของเผ่าพันธุ์รีเบตไป อีซาคงอยากจะเห็นเขาถูกฆ่ามากกว่าใคร มันคงจะน่าแปลกถ้าเธอยินดีช่วยเขาอย่างจริงใจ แต่สิ่งที่ทำให้หันเซินแปลกใจที่สุด ก็คือเรื่องที่ของเหลวด้านล่างระเบิดขึ้นมาในตอนที่ดยุกร็อกฟอลและวิกขึ้นไปบนสะพาน แต่ตอนที่อีซาและปีกเหยี่ยวข้ามสะพานไป มันกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น วิกในร่างซีโนเจเนอิกคำรามออกมา ขณะที่วิ่งเข้ามาหาหันเซิน ความเร็วและพละกำลังของเขาเหนือกว่าหันเซิน ถึงอย่างนั้นหันเซินก็สามารถหลบหลีกวิชาที่ไม่พลาดเป้าของวิกได้ แต่หันเซินก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ แต่เมื่ออีซาและปีกเหยี่ยวเข้าไปในลูกคริสตัลแล้ว หันเซินก็ยิ้มออกมา ไม่นานฝักดาบของเขาก็เริ่มจะปลดปล่อยควันสีม่วงออกมา วิกส่งเสียงกรีดร้องออกมา ขณะที่ร่างกายเริ่มจะฉีกขาดและมีเลือดไหลออกมา บาดแผลของเขาเริ่มจะขยายใหญ่ขึ้น แต่นั่นไม่ใช่บาดแผลที่หันเซินเป็นคนทำ มันเป็นบาดแผลที่วิกได้รับมาจากการต่อสู้กับดยุกร็อกฟลอร์ที่กลายเป็นซีโนเจเนอิก ดยุกร็อกฟลอร์ในร่างซีโนเจเนอิกได้ใช้พลังเขี้ยวโจมตีใส่วิก ซึ่งในตอนแรกบาดแผลยังไม่ได้สาหัสอะไร และเมื่อดยุกร็อกฟอลถูกฆ่าตาย วิกก็ไม่ได้คิดอะไรมากกับบาดแผลที่ได้รับ แต่พลังเขี้ยวยังคงหลงเหลืออยู่ในบาดแผลของเขา แม้กระทั่งตอนนี้ถึงวิกจะกลายเป็นซีโนเจเนอิกแล้ว แต่การกลายพันธุ์ก็ไม่ได้ลบล้างพลังเขี้ยวออกไป อีซาเองก็สามารถใช้กระตุ้นพลังเขี้ยวในบาดแผลของวิกได้ แต่การที่เธอไม่ได้ทำอย่างนั้น ก็ทำให้หันเซินรู้ว่าเธอกำลังวางแผนจะทำการอะไรบางอย่าง โชคดีที่ตอนนี้หันเซินเองก็มีพลังเขี้ยวเช่นเดียวกัน ถึงเขาจะไม่ได้เชี่ยวชาญมันอย่างอีซา แต่มันก็มากพอที่จะกระตุ้นให้บาดแผลของวิกเริ่มฉีกขาด บาดแผลของวิกเปิดกว้างขึ้น และกลายเป็นบาดแผลที่สาหัสยิ่งกว่าเดิม ร่างกายของวิกค่อยๆฉีกขาด ถึงมันจะไม่ได้รวดเร็ว แต่บาดแผลของเขาก็ฉีกขาดไปเรื่อยๆ อย่างน่ากลัว และนั่นก็ยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ผลที่ทำให้เลือดไหลออกมาจากบาดแผล ยิ่งวิกเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ ก็จะมีเลือดไหลออกมาจากตัวของเขามากขึ้นเท่านั้น และมันก็เห็นได้ชัดว่าวิกไม่สามารถห้ามเลือดได้ แต่ถึงเขาจะห้ามเลือดได้ ตอนนี้มันก็คงจะสายเกินไปแล้ว จิตใจของวิกตอนนี้ไม่ต่างอะไรไปจากสัตว์ป่าที่ต้องการจะฆ่าศัตรูตรงหน้าให้ได้ เขาไม่ได้สนใจเลือดที่ไหลออกมาจากบาดแผล เขาคิดเพียงแค่เรื่องที่จะฆ่าหันเซินให้ได้ ร่างกายของหันเซินเป็นเหมือนกับนกฟีนิกซ์ที่โบยบิน เขาหลบการโจมตีของวิกได้ทั้งหมด ผ่านไปไม่นานพละกำลังและความเร็วของวิกก็เริ่มจะลดลง เนื่องจากเขาสูญเสียเลือดไปจำนวนมาก เมื่อเลือดไหลออกมาจากร่างกายของวิกจนเกือบจะหมดตัว เขาก็ล้มลงไปกับพื้น แต่เขาก็ยังต้องการจะฆ่าหันเซิน แต่เขาไม่สามารถลุกกลับขึ้นมาได้ หลังจากนั้นอีกไม่นานวิกก็ขาดใจไป ทำได้เพียงแค่ดิ้นอยู่กับพื้น ขณะที่เลือดหยดสุดท้ายของเขาไหลออกมา ซีโนเจเนอิกไว้เขาถูกฆ่า ค้นพบยีนซีโนเจเนอิก พลังเขี้ยวนี่ยอดเยี่ยมจริงๆ มันไม่ได้ด้อยไปกว่าจำลองนภาเลย แต่น่าแปลกที่วิกในร่างซีโนเจเนอิกนั้นแข็งแกร่งกว่าดยุคร็อกฟอลซะอีก แบบนั้นทำไมเขาถึงเป็นได้แค่ระดับไว้เขาเท่านั้นนะ หันเซินสงสัย ทันใดนั้นร่างกายของวิกก็เริ่มจะมีของเหลวสีขาวไหลออกมา และมันก็ไหลกลับลงไปใต้สะพาน ตอนนี้หันเซินเข้าใจแล้วว่าของเหลวข้างใต้ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด มันมีเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นที่เป็นปัญหา นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้อีซาและปีกเหยี่ยวสามารถข้ามสะพานไปได้อย่างปลอดภัย แต่ตอนนี้เมื่อของเหลวสีขาวไหลกลับลงไป ถ้าหันเซินพยายามจะข้ามสะพานไป เขาก็ต้องเจออันตรายแบบเดียวกับที่วิกและดยุคร็อกฟอลเจอ หันเซินเก็บเขาของวิกขึ้นมา ก่อนที่จะวิ่งข้ามสะพานและตรงไปหาลูกคริสตัล แต่หลังจากที่วิ่งไปได้ไม่กี่ก้าว เขาก็ได้ยินเสียงระเบิดจากใต้สะพาน ของเหลวที่เหมือนกับนมพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า และเริ่มจะตกลงมาใส่หันเซินราวกับสายฝน หันเซินเตรียมจะเรียกโล่เซนทอร์ขึ้นมาเพื่อป้องกันของเหลวสีขาวเอาไว้ แต่เมื่อพวกมันเข้ามาใกล้ พวกมันก็หยุดอยู่กลางอากาศ ของเหลวสีขาวที่ตกลงมารวมตัวเข้าด้วยกันราวกับว่าพวกมันมีชีวิต มันมองมาที่หันเซินเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไหลกลับลงไปใต้สะพาน หันเซินตกใจ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาไม่รู้เลยว่าทำไมของเหลวสีขาวถึงปล่อยเขาไป ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ทุบหัว เมื่อหันเซินเดินไปถึงปลายสุดของสะพาน เขาก็สังเกตเห็นทางเข้าที่ด้านบนของลูกคริสตัล ข้างในลูกคริสตัลนั้นกลวงโบเหมือนกับสนามแข่งฟุตบอล หันเซินเห็นว่าปีกเหยี่ยวและอีซากำลังต่อสู้กันอยู่ภายในนั้น แต่สิ่งที่ทำให้หันเซินตกใจที่สุด ก็คือเรื่องที่ปีกเหยี่ยวสามารถต่อสู้กับอีซาโดยไม่มีทีท่าว่าจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เลย คาดไม่ถึงจริงๆ หมอนี่แข็งแกร่งกว่าที่เขาแสดงออกมา หันเซินรู้สึกแปลกใจที่พลังของปีกเหยี่ยวไม่ได้ด้อยไปกว่าอีซา มือของปีกเหยี่ยวที่เป็นเหมือนกับตะขอกำลังปะทะกับฝ่ามือของอีซาที่ใช้พลังเขี้ยวอยู่ แต่พลังเขี้ยวของเธอกลับไม่สามารถทำอะไรมือของปีกเหยี่ยวได้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแชมเปี้ยนของวิหกนภาจะเข้ามาในสุสานปีศาจด้วยตัวเอง และแกล้งทำเป็นว่าตัวเองไม่เอาไหนแบบนั้น ข้าประหลาดใจจริงๆที่เจ้ายอมทำตัวน่าอับอายขายหน้าแบบนั้นได้เป็นเวลานาน อีซาหัวเราะออกมา ปีกเหยี่ยวพูดกลับมา ข้าเป็นหนึ่งในสิบสองนภาของราชาเขตอสูร ข้าเองก็ประหลาดใจเหมือนกันที่ราชินีของรีเบตจะแกล้งทำตัวเป็นไม่ใหญ่โตอะไร มันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรที่เป็นหนึ่งในสิบสองนภา พวกเจ้าทั้งสิบสองนภาต้องเข้ามาพร้อมๆกัน ถึงจะคู่ควรมาต่อสู้กับข้า อีซาพูดด้วยน้ำเสียงดูถูก ถ้าอยู่นอกสุสานปีศาจ ข้าก็คงไม่มีทางต่อสู้กับเจ้าได้ เพราะยังไงซะ เจ้าก็เป็นถึงครึ่งเทพ แต่ในสุสานปีศาจมันไม่ได้สำคัญว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดไหน ในที่แห่งนี้เจ้าและข้าเท่าเทียมกัน ปีกเหยี่ยวพูด มันจะจริงอย่างนั้นเหรอ อีซาจ้องตรงไปที่ดวงตาของปีกเหยี่ยว ขณะที่เริ่มกวัดแกว่งมือเป็นเหมือนกับมีดอย่างรวดเร็ว หันเซินหันหน้าหนีจากทั้งคู่ไปสังเกตบริเวณรอบๆ ที่แห่งนี้เป็นสนามทรงกลม ฐานรองเป็นคริสตัลทั้งหมด และเหนือขึ้นไปมีทางเดินที่ทำจากคริสตัลนำไปสู่ใจกลางของที่นี่ มันมีท่อจำนวนมากที่มีของเหลวสีขาวไหลเวียนอยู่ข้างใน ท่อเหล่านั้นนำของเหลวสีขาวไปสู่บ่อน้ำที่อยู่ใจกลางของที่นี่ หันเซินไม่รู้ว่าบ่อน้ำนั้นเชื่อมต่อกับอะไรอยู่ แต่ไม่ว่าของเหลวสีขาวจะหลั่งไหลเข้าไปในบ่อมากแค่ไหน ระดับของของเหลวในบ่อน้ำก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น นอกจากนั้นแล้วข้างในก็ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นอีก ปีกเหยี่ยวและอีซากำลังต่อสู้กันอยู่ข้างๆบ่อน้ำ โดยพยายามขัดขวางกันและกันจากการเข้าไปใกล้มัน การเคลื่อนไหวของปีกเหยี่ยวนั้นยอดเยี่ยม มันไม่ได้แตกต่างไปจากเทคนิคฟินิกซ์ของหันเซินมากนัก แน่นอนว่าข้อแตกต่างของพวกเขาก็คือปีกเหยี่ยวมีปีก ส่วนหันเซินต้องใช้พลังของตัวเองในการบิน แต่โดยรวมแล้วการเคลื่อนไหวของปีกเหยี่ยวมุ่งเน้นไปที่ความเร็วเป็นหลัก ซึ่งแตกต่างจากหันเซินที่เน้นไปที่การคาดเดาการเคลื่อนไหวของอีกฝ่าย เขาเคลื่อนไหวได้รวดเร็วมากๆก็จริง แต่กรงเล็บที่เหมือนกับตะขอของเขาไม่สามารถทำอะไรอีซาได้มากนัก ถ้านี่เป็นการต่อสู้กันจริงๆ ปีกเหยี่ยวไม่มีทางเอาชนะอีซาได้ แต่ปีกเหยี่ยวไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าเธอแต่อย่างใด เขาแค่พยายามหาโอกาสเข้าไปที่บ่อน้ำนั่น และนั่นก็ทำให้อีซาตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ถึงการเคลื่อนไหวของเธอจะยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน แต่เธอช้ากว่าปีกเหยี่ยวอยู่เล็กน้อย ถ้าเธอพลาดแม้แต่นิดเดียว ปีกเหยี่ยวก็จะสามารถเข้าไปในบ่อน้ำได้ เนื่องจากพวกเขาทั้งคู่เป็นศัตรูที่ยากจะรับมือ หันเซินจึงมีแผนที่จะรออยู่ข้างนอกเพื่อรอโอกาส ขณะที่หันเซินกำลังมองดูการต่อสู้ของพวกเขา ก็มีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวในกระเป๋าของเขา หลังจากนั้นลูกบอลก็กระโดดออกมา มันกลิ้งไปบนพื้นก่อนที่จะเข้าไปในลูกคริสตัลด้วยตัวของมันเอง ลูกบอลนั้นกลิ้งไปตามกำแพงของลูกคริสตัล ดูเหมือนว่ามันกำลังจะมุ่งหน้าไปที่บ่อน้ำ อีซาและปีกเหยี่ยวกำลังใช้สมาธิไปกับฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้สังเกตเห็นการเข้ามาของลูกบอล นอกจากนั้นแล้วพวกเขาก็ไม่ได้คาดคิดว่าจู่ๆจะมีวัตถุขนาดพอๆกับลูกปิงปองกลิ้งเข้ามาอย่างนั้น ลูกบอลสามารถกลิ้งเข้าไปในบ่อน้ำได้โดยไม่มีใครสังเกตเห็น ฮันเซนคิดว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นถ้าลูกบอลเข้าไปในบ่อน้ำ แต่หลังจากที่มันกลิ้งเข้าไปทุกอย่างก็เงียบสนิท บ่อน้ำก็ยังคงดูสงบนิ่งเหมือนเดิม อีซาและปีกเหยี่ยวยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่เนื่องจากพลังงานของพวกเขาเริ่มจะลดน้อยลงเรื่อยๆ มันก็ทำให้ความสามารถในการต่อสู้ของเขาด้อยลงเมื่อต่อสู้เป็นเวลานานเข้า ตอนนี้มันเริ่มจะบอกได้แล้วว่าใครที่เป็นฝ่ายได้เปรียบ ถึงพลังของอีซาจะอ่อนแอลงไป แต่วิชาการต่อสู้ของเธอไม่ได้สั่นคลอนแม้แต่น้อย เธอยังคงไม่พลาดเลยสักครั้งเดียว วิชาการต่อสู้ของปีกเหยี่ยวไม่ได้ดีอย่างอีซา และตอนนี้เขาก็อ่อนแรงอย่างมาก มันทำให้การเคลื่อนไหวของเขาเริ่มที่จะคลาดเคลื่อน ถึงการก้าวพลาดเพียงเล็กน้อยจะไม่ได้เป็นข้อผิดพลาดใหญ่หลวงอะไร แต่ยอดฝีมืออย่างอีซาก็สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ อีซาใช้จังหวะนั้นฟันใส่ไหล่ของปีกเหยี่ยว สีหน้าของปีกเหยี่ยวเปลี่ยนไปในทันที เขาพยายามจะถอยกลับ แต่ว่ามันสายเกินไปแล้ว ไหล่ของปีกเหยี่ยวถูกเฉือนเข้าไปสองเซนติเมตร ถึงมันจะไม่ได้ลึกอะไร แต่มันก็มากพอสำหรับอีซา เพราะบาดแผลเริ่มที่จะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับมีเลือดไหลออกมา พลังเขี้ยวนี่น่ากลัวจริงๆ ตอนที่ต่อสู้กับคนที่มีพลังแบบนั้น คู่ต่อสู้จะปล่อยให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ไม่อย่างนั้นมันก็ยากที่จะรอดไปได้ หันเซินคิด แต่เขาก็รู้สึกดีใจที่ได้เรียนรู้พลังเขี้ยวมา ฝากไว้ก่อนเถอะ ราชินีของรีเบต ปีกเหยี่ยวตัดสินใจบินหนีไป เขารวดเร็วเกินกว่าที่อีซาจะหยุดเขาเอาไว้ได้ ปีกเหยี่ยวบินออกไปที่ทางออกด้วยความรู้สึกที่ผิดหวัง เขารู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายที่ราชินีของรีเบตได้ปลอมตัวมาเป็นหญิงสาวที่ชื่ออีซา และทำให้เขาไม่สามารถนำสมบัติอะไรกลับออกไปได้เลย ในขณะที่เขาคิดอย่างนั้น เขาก็รู้สึกเจ็บที่หัวขึ้นมา เขารู้สึกราวกับว่าถูกทุบด้วยอะไรบางอย่าง เขามองเห็นดวงดาวเต็มไปหมดขณะที่ล้มลงไปบนพื้น หันเซินรับร่างของปีกเหยี่ยวเอาไว้เพื่อไม่ทำให้มันเกิดเสียงดังขึ้นมา ตอนนี้ความสนใจของอีซาอยู่กับบ่อน้ำ เธอเริ่มเดินเข้าไปหามันด้วยท่าทางที่ดูตื่นเต้น หันเซินไม่ลังเลอีกต่อไป เขาแอบเข้ามาข้างในและตรงเข้าไปหาอีซา เขาค่อยๆเข้าไปหาเธอจากด้านหลัง ขณะที่ถือฝักดาบในมือ การจะลอบโจมตียอดฝีมือระดับครึ่งเทพในโลกภายนอกเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ภายในนี้ประสาทสัมผัสของเธออ่อนแอลงกว่าเดิมมาก มันจึงไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะลอบโจมตีเธอจากด้านหลัง แม้แต่ปีกเหยี่ยวก็ยังถูกหันเซินทุบหัวจนสลบไปได้ง่ายๆ ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ต้นกำเนิดของซีโนเจเนอิก หันเซินเคลื่อนที่เข้าไปหาอีซาจากด้านหลังอย่างเงียบๆ แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะลงมือนั้น อีซาก็มองเห็นภาพสะท้อนของหันเซินในบ่อน้ำที่อยู่ข้างๆ เธอมองมาที่เขาด้วยความช็อก หันเซินกัดฟันและฟาดฝักดาบใส่เธอ แต่อีซาก็สามารถหลบได้ทัน เธอขมวดคิ้วและพูด เจ้าเข้ามาในนี้ได้ยังไง ถึงเจ้าจะฆ่าวิกได้ แต่เจ้าก็ไม่น่าจะข้ามสะพานมาได้นี่ หันเซินยังคงกวัดแกว่งฝักดาบใส่เธอต่อไป เขารู้ว่าควรจะฆ่าเธอซะตอนนี้ ในขณะที่เธอยังเหนื่อยล้าจากการต่อสู้เมื่อครู่ การจะเดินมาที่นี่มันไม่ได้ยากเย็นอะไร หันเซินโจมตีใส่เธอพร้อมกับพูดขึ้นมาเพื่อทำให้เธอเสียสมาธิ แต่การโจมตีทางจิตใจไม่ได้ผลอะไรกับอีซา เธอยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ แต่การต่อสู้กับปีกเหยี่ยวก็ทำให้เธอเหนื่อยล้าไปพอสมควร เธอจึงตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบที่ต้องมาต่อสู้กับหันเซินในตอนนี้ อีซากำลังรู้สึกโกรธอย่างมาก เธอรู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายที่ต้องมาต่อสู้กับหันเซินอีกครั้งแบบนี้ ทุกครั้งที่เธอกำลังจะได้อะไรบางอย่าง หันเซินก็จะเข้ามาขัดขวางเธอเอาไว้ บาดแผลที่เธอได้รับจากการเผชิญหน้ากันครั้งก่อนยังไม่หายดี มันทำให้เธอไม่สามารถทำลายขีดจำกัดของสุสานปีศาจได้อีก เมื่อเห็นว่าการโจมตีของหันเซินหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ เธอก็รู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะถูกไล่ต้อน อีซาไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกราวกับว่าวิชาดาบของหันเซินพัฒนาขึ้น เขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าตอนที่ต่อสู้กันครั้งก่อน มันทำให้การต่อสู้กับเขาด้วยสภาพในตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าเดิมมาก แต่ไม่ใช่เพราะว่าวิชาดาบของหันเซินพัฒนาขึ้นแต่อย่างใด จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าหันเซินได้เรียนรู้จิตแห่งดาบของฝักดาบมา และตอนนี้หันเซินก็ถือว่าฝึกพลังเขี้ยวได้ถึงระดับเริ่มต้นแล้ว ตอนนี้หันเซินเข้าใจถึงวิชาที่เธอใช้ ดังนั้นการต่อกรกับเธอจึงเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นมาก หันเซินสามารถไล่ต้อนอีซาได้อย่างง่ายดาย ถ้าอีซาเลือกที่จะเปลี่ยนไปใช้วิชาอื่น ถึงมันจะเป็นวิชาที่ทรงพลังน้อยกว่านี้ แต่หันเซินก็คงจะไม่สามารถไล่ต้อนเธอได้แบบนี้ ในจังหวะที่อีซากำลังจะถูกฟาดด้วยฝักดาบ จู่ๆของเหลวในบ่อก็พุ่งเข้ามาราวกับภูเขาไฟระเบิด ทำให้พวกเขาทั้งคู่ต้องถอยออกไปเพื่อหลบของเหลวสีขาวที่กระเด็นออกมาของเหลวสีขาวกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น หลังจากนั้นพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้น้ำในบ่อแห้งสนิท มันไม่มีแม้แต่ของเหลวแม้แต่หยดเดียวหลงเหลืออยู่ในนั้นเลย ท่อที่เป็นตัวส่งของเหลวสีขาวมาก็แห้งไปเช่นกัน มันไม่มีของเหลวสีขาวไหลมาเพิ่มเติมอีก ตอนนี้ในบ่อน้ำนั้นว่างเปล่า ทำไมถึงไม่มีอะไร งานวิจัยต้นกำเนิดของซีโนเจเนอิกอยู่ที่ไหนกัน สีหน้าของอีซาเปลี่ยนไป ดูเหมือนกับว่าเธอไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เห็นได้ ซึ่งหานเซินเองก็รู้สึกแปลกๆ ลูกบอลเพิ่งจะกลิ้งเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ ทำไมมันถึงได้หายไป แต่หานเซินไม่มีเวลามัวคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้น เขากวัดแกว่งฝักดาบและพยายามที่จะปลิดชีวิตของอีซา แต่เมื่อหานเซินเริ่มเคลื่อนไหว เขาก็สังเกตเห็นว่าของเหลวสีขาวกำลังไหลเข้ามาทางพวกเขาราวกับว่าพวกมันมีชีวิต มันเป็นภาพที่คุ้นเคยสำหรับพวกเขาทั้งคู่ เพราะมันเป็นของเหลวเดียวกับที่เปลี่ยนดยุคร็อกฟอลและวิกให้กลายเป็นซีโนเจเนอิก เพียงแค่สัมผัสกับของเหลวสีขาวนี้เพียงแค่นิดเดียว ก็ทำให้ดยุคร็อกฟอลและวิกกลายพันธุ์ แต่ตอนนี้ของเหลวสีขาวจำนวนมากกำลังหลั่งไหลเข้ามาทางพวกเขา พวกมันเป็นเหมือนกับฝูงมอนสเตอร์ที่เข้ามาล้อมหันเซินและอีซาเอาไว้ ดอลล่า ข้าจะขอจำเจ้าเอาไว้ อย่าให้ข้าได้มีโอกาสได้เห็นเจ้าภายนอกสุสานปีศาจละกัน ข้าจะไม่ขอเรียกตัวเองว่าราชินีอีก ถ้าข้าเจ้าไม่ได้ อีซาพูดก่อนที่จะพยายามหนีไป อย่าเพิ่งไป ถ้าเจ้าชอบข้าขนาดนั้น ทำไมเจ้าไม่อยู่ที่นี่ต่อล่ะ หันเซินหัวเราะและใช้ฝักดาบเพื่อขัดขวางการหนีของเธอ หันเซินโจมตีใส่เธออย่างต่อเนื่อง อีซาใช้พลังงานไปมาก ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถต่อกรกับเขาได้ แถมเธอก็ไม่อยากจะต่อสู้ เพราะของเหลวสีขาวกำลังใกล้เข้ามามากขึ้นทุกที พวกซีโนเจเนอิกไม่ได้น่ากลัวอะไร สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือการที่ตัวเองกลายเป็นหนึ่งในพวกมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่ไร้ซึ่งจิตใจ ทำไมเจ้าถึงพยายามมาขัดขวางข้า ถ้าไม่รีบหนีไป พวกเราทั้งคู่ก็จะต้องกลายเป็นซีโนเจเนอิกที่ไร้จิตใจ เจ้าอยากจะตายพร้อมกับข้ามากขนาดนั้นเลยหรือไง อีซาพูดขณะที่หลบการโจมตีของหันเซิน โรแมนติกใช่ไหมล่ะที่จะต้องมาตายด้วยกันน่ะ หันเซินโจมตีใส่เธอเร็วขึ้นอีก เขาตัดสินใจที่จะฆ่าอีซาซะที่นี่ เนื่องจากเธอเป็นถึงครึ่งเทพ ซึ่งถ้าเธอออกไปภายนอกได้ เธอก็คงจะฆ่าเขาได้อย่างง่ายดาย เพราะยังไงซะ หันเซินก็เป็นแค่บารอนคนหนึ่ง ดังนั้นเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องแบบนั้น เขาต้องทำให้แน่ใจว่าอีซาจะไม่รอดไปจากสุสานปีศาจ หันเซินไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับของเหลวสีขาว เพราะดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่ได้สนใจอะไรในตัวเขา หันเซินและอีซาสังเกตเห็นของเหลวสีขาวที่กำลังหลั่งไหลมาหาพวกเขา แต่หันเซินสามารถบอกได้ว่าพวกมันเข้าไปหาอีซาแค่คนเดียว อีซาไม่รู้ว่าทำไมหันเซินถึงไม่ได้หวาดกลัวต่อของเหลวสีขาวที่เข้ามา ซึ่งการที่หันเซินขัดขวางเธอไม่ให้หนีไปทำให้เธอทั้งโกรธและหวาดกลัว ดอลล่า ข้าจะฆ่าเจ้า เนื่องจากไม่สามารถหนีไปจากหันเซินได้ ดังนั้นเธอจึงคิดที่จะจัดการหันเซินแทน ร่างทั้งร่างของเธอเริ่มห่อหุ้มไปด้วยเปลวไฟสีม่วง อีซาทำลายขีดจำกัดอีกครั้งหนึ่ง พลังของเธอเริ่มเพิ่มสูงขึ้นหลายเท่า จากนั้นเธอก็พยายามจะโจมตีใส่หันเซินด้วยฝ่ามือที่ห่อหุ้มด้วยเปลวไฟสีม่วงของเธอ หันเซินกระโดดถอยหลังเพื่อหลบฝ่ามือของเธอ แต่ทันใดนั้นอีซาก็หายตัวไป และเธอก็ไปปรากฏตัวตรงทางเข้าของลูกคริสตัล ซึ่งนั่นทำให้หันเซินรู้สึกหดหู่ อีซาระเบิดพลังออกมาเพื่อทำลายขีดจำกัดของสุสานปีศาจ แต่ครั้งนี้มันมากเกินไปสำหรับเธอ ร่างกายของเธอได้รับความเสียหาย และถึงเธอจะหนีออกไปจากสุสานปีศาจได้สำเร็จ ร่างกายของเธอก็คงจะอ่อนแอไปอีกนาน หันเซินตั้งใจจะไล่ตามไป แต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกราวกับว่ามีใครบางคนมาสะกิดไหล่ของเขา มันทำให้เขาสะดุ้งขึ้นมา สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ